อันนี้วิธีการต้มไส้นะคะ ล้างไส้ให้สะอาดนะคะ ไส้จะเป็นไส้ติดช่วงกึ๋นนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะต้องทำให้สะอาดนะคะ ไม่งั้นมันจะสกปรกนะคะ ขูดค่ะ ใช้มีดขูดขูดขูดค่ะ สะอาดค่ะ ล้างเสร็จแล้วเอาน้ำส้มนะคะ คั้นคั้นคั้นค่ะ ก็จะออกมาสภาพหน้าตาใสสะอาดอย่างนี้นะคะ อันนี้ค่ะมาดูน้ำซุปกันค่ะ น้ำซุปเราก็ต้มไว้อย่างนี้นะคะ น้ำต้มเป็ดอะค่ะ เราเอามาใส่หม้อนะคะ แยกออกนะคะ แล้วก็ใส่ใบเตยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเพิ่มค่ะ ให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วทีนี้เราก็น้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาไส้ใส่เลยค่ะ ที่การต้มนะคะ จะไม่มีกลิ่นรับประกันค่ะ ความหอมอร่อยนะคะ เคี่ยวนะคะเคี่ยวให้นุ่มนะคะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็น่าจะเปื่อยค่ะ เปื่อยแล้วเราก็เอาไปขายได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเพื่อนๆดูแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดรูปกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่เราทำคลิปใหม่ๆ จะได้แจ้งเตือนไปที่ทุกท่านนะคะ คลิปของรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ